สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 21 ตุลาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานกลับมาฟื้นตัวขึ้นแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาอย่างหนักทีเดียว ทองคำทะลุ 4,300 ดอลลาร์ขึ้นมาได้แล้วก็ทำ all time high ใหม่ที่ 4,381 ดอลลาร์ ให้ผลตอบแทนปีนี้สูงถึง 67% แล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้นทำ all time high ครั้งที่ 53 ของปีนี้แล้วมีแรงเทขายออกมาบ้างทำให้ปิดตลาดย่อลงมาที่ 4,355 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นถึง 104 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยบวกยังเป็นเรื่องเดิม ความตึงเครียดเรื่องการค้าของอเมริกาแล้วก็จีน Government Shutdown ของอเมริกายืดเยื้อแล้วก็เข้าเป็นวันที่ 21 แล้ว แล้วก็มีแรงซื้อจากกองทุน ETF ทองคำ SPDR ซื้อทองคำเข้ามาหนักนะคะเมื่อวานซื้อ 11.45 ตันสำหรับเรื่อง Government Shutdown สัปดาห์ที่แล้ววุฒิสภาก็ยังไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณชั่วคราวได้เป็นครั้งที่ 10 ของรอบนี้แล้วนะคะแล้วก็มีข่าวเหมือนกันว่าทางที่ปรึกษาฝ่ายเศรษฐกิจประจำทำเนียบขาวบอกว่ามีแนวโน้มว่า Government Shutdown จะสิ้นสุดในสัปดาห์นี้นะคะซึ่งทรัมป์เองอาจจะใช้มาตรการที่เข้มงวดเพื่อบีบบังคับให้พรรคเดโมแครตให้ความร่วมมือนะคะต้องอาศัยเสียงจากเดโมแครตมาโหวตนะคะซึ่งทางวุฒิสภาเนี่ยต้องอาศัยเสียงรวม 60 เสียงนะคะถึงจะผ่านร่างงบประมาณได้ส่วนการเจรจาการค้าอเมริกาจีนเนี่ยก็เป็นประเด็นที่นักลงทุนติดตามเพราะว่าสัปดาห์นี้สกอตต์เบนเซนต์รัฐมนตรีคลังอเมริกาก็จะมีการประชุมพบปะกับรองนายกจีนค่ะก็คงเป็นการปูทางเพื่อให้ผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยมาคุยประชุมกันในช่วงปลายเดือนนี้นะคะส่วนเงินเฟ้อ PCE ของอเมริกาจะประกาศในวันศุกร์นี้แล้วนะคะหลังจากที่เลื่อนออกมาสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ประกาศทรัมป์บอกว่าให้เจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนเนี่ยกลับเข้าทำงานนะคะจะได้เก็บข้อมูลตรงนี้ต้องเอาไปใช้คำนวณเงินประกันสังคมนะคะเลยจำเป็นจะต้องเปิดเผยออกมา ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าเดือนกันยายนจะเพิ่มขึ้น 3.1% นะคะเร่งตัวสูงขึ้นแต่เข้าใจว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลนะคะประชุมเฟดก็สัปดาห์หน้าแล้วนะคะ ทางด้านกองทุน SPDR น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนทองคำปีนี้ มีการเข้ามาซื้อทองคำติดต่อกันเป็นวันที่ 6 แล้วก็ซื้อทองคำหนักติดต่อกันเป็นวันที่ 3 นะคะเมื่อวานเข้ามาซื้อ 11.45 ตัน เดือนนี้ซื้อแล้ว 45.78 ตันนะคะสูงที่สุดของปีนี้แล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้ซื้อรวมแล้ว186 ตันนะคะ สำหรับวันนี้ติดตามการแถลงของประธานธนาคารกลางยุโรปแล้วก็มีการแถลงของผู้ว่าการเฟดบอเรอร์นะคะติดตามเรื่องประเด็นเรื่อง government shutdown ด้วยนะคะ มีข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแนวโน้มราคาทองคำคาดว่า sideway up นะคะปรับตัวขึ้นได้แต่อาจจะมีกรอบจำกัดแล้ว แนวรับ 4,330 ดอลลาร์ 4,300 ดอลลาร์แนวต้าน จุด all time high นะ 4,381 ดอลลาร์ยังคิดว่ายังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ผ่านกันขึ้นไปได้นะ 4,400 ดอลลาร์ ส่วนทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนถึง 24 ครั้งขายออกช่วงเย็น 66,000 บาทถ้วนไม่เปลี่ยนแปลงจากวันเสาร์ค่ะ แนวรับ 66,800 บาท 66,500 บาทแนวต้าน 67,300 บาท 67,500 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะลงทุนระยะสั้นขายบางส่วนที่ใกล้ๆ 4,380 นะคะถึงประมาณ 4,400 ดอลลาร์ โกลด์ฟิวเจอร์ อยากเข้าซื้อเก็งกำไรนะดูตรงแนวรับ 4,300 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 4,280 ดอลลาร์ค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อ 4,340 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 4,320 ดอลลาร์นะคะแนะนำฝั่งซื้อตลอดแต่ว่าถ้าจะต้องขายออกไปนะคะก็วันนี้อาจจะหาจังหวะขายออกไปได้ค่ะ ใกล้ๆ 4,381 ดอลลาร์สำหรับทองสปอตขายออกไปนะคะ สำหรับเงินบาท เมื่อวานกลับมาแข็งค่าขึ้น19สตางค์นะอยู่ประมาณ32บาท60สตางค์เมื่อวานเคลื่อนไหวผันผวนนะกรอบค่อนข้างจะกว้าง เงินบาทให้แนวรับ32บาท30สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน32บาท90สตางค์ค่ะ สำหรับ USD Future สัญญาเดือนธันวาคม แนวรับ32บาท10สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน32บาท70สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ